สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนเด้อค่ะเมื่อนี้กลับมาพบกับยายคิดอีกเขียนเคยเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายคิดกสิมาอัปเดตเรื่องราว่าวสาสรเนาะค่ะนั่นก็คือทนายอริยาทนายความเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นกระไดโพสเอาไว้วา่าผู้ใหญ่บ้านเขาก็ควมีนรักโลภโกรธหลง ทุกครั้งที่ติดต่อทนายจะฟ้องใครทนายจะประเมินตลอดว่าฟ้องแล้วแกจะได้อะไรฟ้องแล้วผลต่อตัวแกจะเป็นอะไรเพราะคนของเราเป็นคนของสังคมเขาก็อายุเท่านี้เนาะเวลาเจออะไรกดดันมากๆเขาก็โกรธบ้างเป็นธรรมดาถ้าทนายฟางัง ฟ้องให้ทุกคดีคงได้งานเฉพาะของผู้ใหญ่บ้านไม่น้อยกว่า30งานแต่ทนายฟางเฉยเ,ยเตยเวยเพราะรู้ว่าฟ้องแล้วไม่ทําให้คนของเราดูดีขึ้นเลยฟ้องเอาเรื่องกับคนทุกคนยากมันบ่ได้อีหยังผู้ใหญ่บ้านแกก็ดีทนายเฉยไม่ตอบรับว่าจะฟ้องให้แกก็ไม่เคยทิ้งทนาย ว่าพี่ทนายไม่เอาผมก็จ้างคนอื่นแกจะจ้างใครก็ได้แต่แกก็ยังเอาทนายฟางขอบคุณเดอ้อบอกตรงนี้นะคุณคอคุณนอคุณบอหอคุณพอคุณดอคุณรอเขาเคยคิดจะฟ้องหมดแหละถ้าแกฟ้องทุกคนป่าน,นี้คนจะรักหรือคนจะเกลียดแกเพิ่มกันแน่ เป็นทนายก็ไม่ใช่รับทุกเรื่องเราต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกความค่อยดีใจเดอ้อที่ได้เป็นทนายให้เรามันคือพี่น้องนี่ลละสัญญาฟินแหงก็เอามาให้บึงมีงเรื่องอย่างลาวก็วไว้ใจจังไดกเกษนาทีเจ้าของให้ดีละนี่และค่ะพี่น้องทนายฟ้างเเป็นกระไดโพนแบบนี้ละค่ะเมื่อววกกี้ชั่วโมงที่่านมาเนาะคะ่ะ หลังจากนั้นนาะค่ะพี่น้องเอซเช่าเน็ตนี่เปินกระเขามาสแสดงความคิดเห็นละคะ่ะบางคนเปินก็บอกว่าควายหูตัวย่อทถูกคนเสยเงึดเจ้าของวันนะคะพี่น้องบางคนก็บอกว่านี่แหละทนายที่สังคมต้องการดีแล้วราคาทนายบ่ห้อนี่เดาง่ายๆสุดฮ่าฮ่ฮจัดย่าบันของแท้ โชคดีที่บอดบิกมีทนายที่ดีเหมือนมีคนในครอบครัวน่าจะฟ้องมั่งนะคะคอนอบอ,อสามคนนี้คือฟ้องแน่มันได้ใจเด็กปากมันดีอย่าทิ้งบอดของพวกเราเดอ้อคุณทนายคนขยันคนดีเราต้องช่วยซัพพอร์ตขอบคุณทนายที่เมตตาผู้ใหญ่บ้านแกก็ยังเป็นหนุ่มน้อยบางท่านก็บอกว่า ดูแลทั้งลูกความใส่ใจประชาชนด้วยมือรักทนายฟงางไพรูตดตัวย่อบอกไข่แน่ไข่อสอบตกวันนะคะพี่น้องบางท่านก็ว่าแบบนี้แหละคะ่ะทนายฟางน่ารักที่สุดขอบคุณทนายฟางนะคะที่ทําให้รู้สึกว่ายังมีทนายความดีๆซื่อสัตว์วังดีต่อลูกความเนี่ยละคะพี่น้องทนายฟางพูนกระไดพูดไปแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ่ะ ซึงผู้ญ่บานพิแลน์น่ะเพิ่นกับว่าสิฟองหลายคนอยู่แต่ว่าถ้าน่ายเพิ่นกับบ่ได้ฟองไ้เนาะค่ะซึ่งผู้ญ่บานพิแลน์เพิ่นกับบ่ได้ติดใจอีกยังเนาะค่ะเพิ่นกัใจดีละค่ะหลังจากนั้นเนาะค่ะพี่น้องเมื่อหนึ่งชั่วโมงผ่านมาเพลเรดีพอดทิพนาสวิดินแฟนเพลธสามเพิ่นก็ได้โพดอาไว้วา่าผู้ใหญ่บ้านพิแลน์ยื่นฟ้องร้องสิทธิ์การเลี้ยงดูบุตรทั้งสองบอกเลยชนะ ร้อยเปอร์เซนต์ไม่ต้องคิดมากหลักฐานเป็นคอนเทนเนอร์วะนะค่ะพี่นอ้องคือว่าจังสีน้อยนี่พี่น้องคะ่ะส่วน f อฟซีพนกยาคู่พิ่นก, Yahoo, เ,นกเขามาสแสดงความคิดเห็นกันแบบรั่วๆเลยล่ะค่ะพี่น้องจังเขนพันนี้เพิ่นกบ,บอกว่าป้ากับลุงเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆพะนะแม่ไปทางใดบาทหนิวะนะค่ะอยู่กับพ่ออนาคตสดใสแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม การศึกษาเดี๋ยวป้าก,กับลุงเขาก็จะมีลูกเขาแล้วเห็นทนายฝั่งนางมั่นว่ายังไงลูกอยู่กับแม่พันเปอร์เซนอีกท่านบอกว่าให้ร้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ชนะเริดรอฉลองอีกแล้วงานนี้วะนะคะบางท่านก็บอกว่าแค่หลักฐานล่าสุดก็ชนะขาดรอยความปลอดภัยอยู่ใสขนาดตัวแม่ยังไม่รอด แล้วเด็กจะเหลือหรือแค่คาซีดยังไม่กล้าซื้อให้ลูกนั่งแมนยุติจ้าพออฉันดเต็มตู้คอนเทนเนอร์รดแม่นแตนคักวันนะคะพี่น้องชนะแน่ค่ะพี่กอดเสื้อจังสันเข้าก็คิดว่าชนะข่ะวันนะคะพี่น้องแต่ละท่านเนะาะค่ะบางท่านก็บอกว่ารอแสดงความยินดีค่ะ พ่อเอาไปเรียงทั้งสองคนเลยเย้เยดีใจที่สุดทำไมจะไม่ชนะละ่ะเพราะทุกวันนี้แม่ก็ไม่ได้เลี้ยงลูกนะป้าเลี้ยงเดี๋ยวป้าลอดเด็กก็จะโดนทิ้งไว้กับพี่เลี้ยงแล้วใครคือพี่เลี้ยงทุกอย่างศาลจะตัดสินที่พฤติกรรมของแม่และสิ่งแวดล้อมที่เด็กอาศัยอยู่อีกท่านก็มองว่า สาลเยาวชนและครอบครัวจะยึดเด็กเป็นที่ตั้งเด็กอยู่ฝ่ายไหนเด็กมีความสุขเช่นการเลี้ยงดูได้อบรมสั่งสอนตามวัยพัฒนาการการเจริญเติบโตไม่ใช่เอาไปฝากคนโน้นเลี้ยงคนนี้เลี้ยงและเด็กได้รับการศึกษาตามวัยเด็กได้รับการเลี้ยงดูอย่างไม่อัตคัดขัดสน กรณีนี้พ่อส่งเสียเลี้ยงดูรวมทั้งเงินในการศึกษาเราเรียนรวมถึงความปลอดภัยในเรื่องทางเพศกับเด็กที่เป็นเด็กผู้หญิงด้วยรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆสแสดงให้ศาลเห็นให้ชัดแจ้งแล้วรอฟังคำพิพากษาว่าศาลจะให้ฝ่ายไหนมีสิทธิ์ขอให้ชนะค่ะจัดเลยค่ะรอ มีหลักฐานให้เก็บทุกวันใจเย็นๆรอเป็นผู้ชมที่น่านรักน้าเรดี้นี่แหละค่ะพี่น้องขาแต่ละท่านเนาะค่ะเพิ่นกับเขามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบนี้แหละค่ะว่าถา้าผู้ใหญ่บ้านผู้เแ่นนี่เนาะค่ะเพื่นฟ้องมานีเนาะค่ะเกี่ยวกับการยืนฟ้องร้องซีดการเลี้ยงดูบุตรทั้งสองจะเป็นจ้งไดตโตไปก็รอรับชมละค่ะ ท่างยายคิดกับสิน้ำมาเราสู้พี่นองฟังเนาะค่ะรอดทิดตามความคืบหน้ากันต่อไปละค่ะพี่นองค่ะคลิปนี้กับความลาพี่นองไปก่อนสวัสดีค่ะ